เวทคณิตการคูณ EP ที่ 9 นะครับน้องๆการคูณแบบเบี่ยงฐานโดยที่ตัวฐานเหมือนกันก็คือเป็นฐาน 10 ฐานร้อยฐานพันพี่ถั่วบอกในคลิปที่แล้วว่ามันจะง่ายกว่าการคูณแบบที่ฐานต่างกัน แต่ว่ามันใช้เทคนิคเดียวกันนะ แค่มันเป็นการลดขั้นตอน เดี๋ยวน้องไปดู EP ที่ 8 ก่อนอ่ะมาดูว่ามันง่ายกว่ายังไง ข้อแรกเลย 98 คูณกับ 95 เดี๋ยวพี่ถั่วเขียนเหมือนเดิมตัวเบี่ยงกับตัวฐานก่อนอันนี้เอาไปฐาน 100 นะ ฐาน 100 เบี่ยงขาด 2 ถึง 100 ขาด 5 ถึง 100 ตัวติดลบอ่ะหลักการของเราตัวหลังเกิดจากตัวเบี่ยงคูณกัน อันนี้เลข0 2ตัวแสดงว่ามี 2ตำแหน่ง ถ้า 2 เป็น 10 ลบคูณลบได้บวกนะ เป็นเลข 10 ไปเลย คราวนี้มาดูตัวข้างหน้า ตัวข้างหน้าจะเกิดจากการคูณไขว้ตัวฐานกับไขว้ตัวเบี่ยง อันนี้สลับกันได้ ตัวนี้มานี่กับนี่ไปนี่ก็ได้ คราวนี้น้องจะเห็นว่ามันเป็นการคูณด้วย1ใช่ไหมเนี่ย คูณด้วย1นะ เลข0 0ไม่ต้องคิดเพราะมันเป็นของตำแหน่งนี้ละ คูณด้วย1ก็เป็น 95คูณ1รวมกับลบ2คูณ1ก็เป็น 95ลบ2หรือฝั่งนี้น้องเอา 98ลบ5ก็ได้ ซึ่งมันจะได้ 93 เหมือนกันเห็นไหมมันเป็นวิธีเดียวกันแหละแค่มันลัดขั้นตอนมา ก็เขียนต่อกันไปเลย 9310 เรียบร้อย แค่นี้เองนะไปกดเครื่องคิดเลขดู เนื่องจากพี่ถั่วแบตหมดกดไม่ได้ตอนนี้ ไปกดเองได้เท่านี้แน่นอนนะครับมาดูข้อนี้ อันนี้พี่ถั่วจะไม่เขียนตัวฐานละเพราะเรารู้แล้วว่าถ้าฐาน 10อ่ะไม่ต้องไปคูณฐานให้เสียเวลา พี่เขียนตัวเบี่ยงก็พอบวก3บวก7อันนี้10นะ แสดงว่าหลังตัวด้านหลังเราจะเอาแค่ตำแหน่งเดียว7คูณ3 21ใส่1ห้อย2ทด2นะ ตัวข้างหน้าถ้า13บวก7มันก็จะได้20 17บวก3ก็จะได้20เห็นไหมเร็วขึ้นมาเลยก็บวกแค่ตรงนี้ก็พอเป็น20แล้วน้องก็บวกตัวทดมาเป็น22แล้วก็1คำตอบคือ221ไปกดเครื่องคิดเลขดูเป๊ะนะครับ ต่อมาอันนี้พี่เอาฐานพันนะเพิ่มไป93อันนี้ขาด11นี่ตัวบวกกับตัวลบนะแสดงว่ามันต้องติดบาร์เพราะบวกคูณลบได้ลบ ฐานพันแสดงว่ามี3ตำแหน่ง11คูณกับ93อันนี้เป็นเลขที่คูณกับ11ก็จะมีทริคการคูณอยู่นะครับ ก็คือพี่เอา93บวกกับ930มันจะได้เป็น3 9บวก3เป็น12ทด1 9บวก1เป็น10ใส่0 1อย่าลืมว่าติดบาร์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 เลข0ไม่ต้องใส่บาร์ก็ได้อะแต่พี่ใส่ให้หมดไปเลย0บาร์มีค่าเท่าเดิมก็คือ0ฝั่งนี้น้องเอามาลบกับ11ก็ได้หรือเอาตัวนี้ไปบวกกับ93ก็ได้คำตอบเท่ากันนะลบมามันก็จะเป็นพี่เอาลบดีกว่าเพราะมันง่ายดี 1,093ลบ11เหลือ82นะครับนะคราวนี้ตัวนี้น้องไปลบก่อน1เอาไปลบจาก2ก่อนเหลือ 1,081ตัวนี้ตัวข้างหลังน้องเขียน0บาร์2บาร์3บาร์ต่อมา ใช้หลักการทบ10ทบ9ลด1ทบ10ขาด7ทบ9ขาด7ลดไป1 0ลดไป1ก็กลายเป็น1บาร์ 0ลบไป1กลายเป็น1บาร์อ่ะพี่เขียนไว้ก่อน อันนี้ ทบ10ทบ9 0ลบไป1เป็น1บาร์อันนี้เหมือนเดิม1 8แล้วก็0 1อ่ะยังติดบาร์อยู่ทบ10ทบ9ลบ1อันนี้มันก็ทบ10ไปเลยขาด9อันนี้ก็ลด1เหลือ0เลขที่เหลือเหมือนเดิม7 7อันนี้8 1 0 8 0 9 7 7นะครับ ไปกดเครื่องคิดเลขดูเป๊ะแน่นอนนะครับ มันก็แค่นี้เอง มันง่ายมาก